โอ้กระทะใหญ่คั่วหนูก่อนครับ เต็มคำครับ อืม หั่นเตรียมเครื่อง อะไรเนี่ยครับเมนูเด็ดครับ คั่วหนู
หัวหนู
คั่วหนูนี่ครับพ่อครัวก็คนเดิมครับเปลี่ยนแต่เมนูครับ สับละเอียดละเอียดเนาะ
อืม
นะครับสับละเอียดสับรายวัน สับแบบเหมา
เอามา
นี่แบบเหมาครับ สับละเอียดครับจะอร่อย กินได้ทั้งกระดูกครับ ตำพริกแกงครับคั่วหนูครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีกระชายด้วยครับพิเศษ ใส่กินทั้งกระดูก นี่ครับ เก็บกะเพราครับ ใส่คั่วหนูครับ กะเพราบ้านๆเลยครับนี่ นี่ครับเมนูเด็ด คั่วหนูแบบบ้านๆ ปาดเต็มกระทะเนี่ย อืม อืม ตาม เปิดดูความโอ้ รวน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  อืม แกงสิงอ่ะพริกแกงลง อืม โอ้
หอมครับ
คั่วหนูแบบบ้านๆสูตรบ้านๆได้พี่น้องนี่
อืม
อืม สูตรบ้านๆเลยครับ ปรุงเครื่อง
จวก
อืม
น้ำอมฤต
<laughs> หอมเลยปลาร้า
หอม
ชืดโอ
อืม้ เยอะ
ปรุงเครื่องแล้วก็คนต่อไป ปลาดู นี่โอ
โอ้้ ไก่แห้งเลยครับ
แห้งแล้วจะแห้งโอ้กะเพราหยุมใหญ่เลยครับไป ของแท้ครับนี่ อือ ใส่ไปครับ ของแท้เลยครับ อ่านเห็นไหม นี่ หอมเลยเนาะ
หอมแล้ว
กลิ่นมากเลยครับพี่น้อง
โอ้กะเพราร้อน
อือหือ ยอดเลยครับ
ๆมันหลายผู้เดนใส่
กายคุณหนูมา เอ้ย อือหือ โอ้กระทะใหญ่ อืม